I have a pen
บอกให้เอามารีบไปอาบ น้ำ
I have เอาพี่ทำไมอะครับ
เธอฟังอะไรอะ
เอาก็ต้องขยับสิฟังเพลงแบบนี้ฮะ เห็นไหม ท่านผู้ชมครับ
มานี่
ท่านผู้ชมเคยสงสัยตัวเองไหมครับว่า
เพลงอะไรของเธอเนี่ย
ฟังเพลงทีไร แล้วมันต้องขยับตามหรือไม่อย่างน้อยๆก็ต้องกระดิกขาแล้วนะ นี่คือวิทยาศาสตร์นะครับ Did you know คุณรู้หรือไม่
Did you know?
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือน เพื่อเนื้อหาสาระสดใหม่ทุกวันนะคะ
Did you know? คุณรู้หรือไม่
เวลาเราได้ยินเสียงเพลงในจังหวะคึกคักสนุกสนาน เรามักจะอดใจไม่ไหวและอยากจะลุกขึ้นมาเต้นรำซะให้ได้ใช่ไหมครับ นั่นก็เป็นเพราะอิทธิพลของดนตรีนั่นเองส่งผลต่อการทำงานของสมองและจิตใจของเราครับ จังหวะดนตรีที่สนุกสนานจะกระตุ้นสมองส่วนการให้รางวัลบริเวณ Orbitofrontal Cortex ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมพฤติกรรมและการแสดงออกทางอารมณ์ สมองส่วนนี้ทำงานพร้อมๆกับสมองส่วนกลางที่ชื่อว่า Ventral striatum ดนตรีช่วงจังหวะความเร็วที่ประมาณ 100-120 บีทหรือมากกว่าจะกระตุ้นให้เราเคลื่อนไหวร่างกายอย่างคึกคักไปพร้อมๆกับท่วงทำนองของเพลงครับ เมื่อเราเคลื่อนไหวร่างกายด้วยจังหวะที่ลงตัวเช่นขยับตัวโยกย้ายและออกสเต็ปตามจังหวะเพลงสมองจะเชื่อมโยงไปยังส่วนให้รางวัลที่เรียกว่า reward area และส่วนควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายที่เรียกว่า motor area จากนั้นสารเอนโดรฟินจะหลั่งออกมาครับ เราจึงรู้สึกเพลิดเพลินเบิกบานใจพึงพอใจ และผ่อนคลายจากการเข้าจังหวะดนตรีที่ลงตัว นอกจากนั้นเวลาที่เราเห็นคนอื่นเต้น เราก็จะมีความรู้สึกอยากจะเต้นตามไปด้วยเสมอ พฤติกรรมการเลียนแบบโดยไม่รู้ตัวเช่นนี้มีผลมาจากเซลล์ในสมองที่มีชื่อว่าเซลล์กระจกเงาหรือ mirror neurons ที่พบได้ในบริเวณสมองส่วน premotor cortex ซึ่งจะถูกกระตุ้นเมื่อเห็นคนอื่นเต้นอย่างสนุกสนานนั่นเองครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นปฏิกิริยาการสั่งการของสมองนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะพี่นาซึ่งเอาทั้งโทรศัพท์และหูฟังของผมไปจะเต้นนะครับอย่างเราเห็นพี่นาเต้นสนุกแล้วก็ยังจะรู้สึกไปด้วยเลยนะครับ และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่นะครับทีมงานเข้ามาสักคนสิครับ มันว่างนะครับ อีเมลมีจดหมายมา Facebook นะครับมาได้หมดเลยนะครับ อย่าลืมกินผักผลไม้นะครับ